ครับ เอฟ ซี ครับผมชมบรรยากาศอยู่ที่ต้นโพธิ์สีทองไปพร้อมๆกันนะครับเนาะเอาไม่อย่างเนาะเคยได้ยินว่าเจ็ดเก้าห้าแปดเนาะมาทางไหนเนาะ เอ้หูดีดีเท่ยูทูบนี่ เออ
เออก็เห็นอยู่ต้นอยู่รถละพอไง
เออเห็นอยู่ไหนครับผม
อยู่ประมาณว่าอยู่รถคนละสัตว์เลขท้ายรถเพิ่น้
โอ ผู้ใดเอารถคันไหนมาซื้อทะเบียนรถเจ้าของรถวะเตี้ย
นี่หยัง
อืม
นี่
โอ้ฝันจังไหนล่ะแม่
ต้นไหน ห้วยเดี๋ยวก็โคตรนี่นี่ว่าสันบัน
ฮะ ฮะมันพาไปไสเขาได้ฝันแม่มันพามาต้นโพนี่บ่
ได้ฝ่าได้ฝ่ามันห่อนอยู่มันห่อนอยู่
อืม
นั่นเลยห้วยจะพาไปซื้อย้อยมากจะไปซื้อให้มันนะมา
โอ้ ครับผม อ๋อ
เอามาเอาไปซื้อมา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 ไปซื้อพี่งั้น
อืมก็ก็ได้ซื้อทะเบียนรถบ่แม่ อืม โอ้เอาครับ เอฟ ซี ครับผม เก้าเจ็ดห้าแปดว่าสันว่ามาตรงกันแท้ละเฮ้ย ตรงกันกับทะเบียนพ่อไว้เด้เก้าห้าแปดสี่บางหันสามตัวบนสองตัวล่างออกบัดอยู่ในหันเด้ของพ่อไว้ ครับผม โอ้ผิดตั้งแต่ มีเจ็ดเนาะของพ่อไว้บ่มีเจ็ด เจ็ดกับสี่คล้ายๆกันครับ เอฟ ซี ครับผมเอาพูดอะไปชมบรรยากาศด้วยครับด้วย เอฟ ซี ครับผมนะ อืม
บาทเอาจบนู่นจบละสิบบาท
ว่า อ่าชมบรรยากาศไปพร้อมกันครับ เอฟ ซี ครับผม อืม
ไปบุญบันพักผ่อน เอาไป ดูเราอยู่บ่ไปบ่
โอ้ลอตเตอรี่นี่ว่ามันหลายเขาอยู่ทุกหม่องคือแม่นดีๆเนาะ <laughs> อันนี้คือคุณยายคุณตามื้อนั้นเด้อครับเด้อ ว่านบ่ได้เฮ็ดคลิปสั้นเอาไว้นะครับเนาะมื้อนี้ก็เลยมา เฮ็ดคลิปสั้นเอาไว้ให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับ เอฟ ซี ครับผม ทีมงานมานำกันครับ กำลังตั้งกล้องตั้งหยังอยู่ บ่ทันได้เข้ามาเนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิพา เอฟ ซี ไปขอ พ่อสวัยพารวยครับอืมเคยติดตามบ่ เคยได้ยินอยู่แต่ว่าทันได้ติดตามเพีย <laughs> เอาติดตามไว้ด้วยครับเด้อครับผมจะได้เลขเด็ดเลขดีไปหาหม่องใด ก็จะได้เห็น สดๆร้อนๆเลย เอาขั้นแรกถามคุณแม่ก่อนเมื่อคืนนี่เป็นจังได ครับผม <laughs> อ่าหวัดดีแม่ครับผมครับหวัดดีทุกคนครับผมสวัสดีครับผม อันเป็นจังไดแม่เมื่อคืนนี่
ก็บ่เป็นจังไดล่ะ
เออเพิ่นมาเพิ่นมาหาบ่ปู
<laughs> บ่ นอนดีโพด
โอ้นอนดีโพด นั่งสมาธิโดนบ่แม่
อันจักว่าโดนบ่โดนแล้วมัน
อืม
เป็นจังไดล่ะ
เออ อื มันเป็นจังไดแม่ไปเพิ่นเพิ่นมาว่าจังได
บ่ว่าจังไดแล้วตาบ่ฝัน
โอ้ปู่เพิ่นก็บอกว่าจังไดบ่อาจารย์ก็บ่ว่าจังไดบ่เอออืมเออเออ
บ่เพิ่นอาจารย์เพิ่นก็บ่ว่า
เพิ่นนอนอยู่วัดเดี๋ยวเพิ่นถามเพิ่นโลด
เออ เออต้องถามแม่ผู้นอนอยู่วัดนี่แหล้ว
สองสามเพิ่นนอนอยู่
อืม
แต่เพิ่นฝันบ่
คือว่าหมู่ว่านนี่เห็นอยู่ต้นโพธิ์สันดอก
เพิ่นว่าวันศีล
เออวันศีลวันพระได้หมู่ว่านเพิ่นเห็นอยู่ต้นโพธิ์ว่าซั่นพากันไปซองเบิ่งช่วงค่ำๆทุ่มประมาณหกโมงกว่าเกือบทุ่มนึงนี่แหละมาค่ำอีหลีเมื่อวานนี่มื้อนี้ก็เลยมาแก้ใหม่ว่าคนมาหน่อยมาหลายว่าซั่นแม่นอีเดียเต็มวัดอยู่เนาะจนแทบไม่มีที่จะจอดรถโอ้
ทั้งกันเรา
หนึ่ง
เฮ็ดจังได
หนึ่งหกหกบอกกับ
อันอยู่ประจำก็คือแม่ใหญ่นี่แต่ว่าอันนี้ก็มาเรื่อยๆหาเที่ยก็น้าก็บ่ได้มา
อันเบิ่งจังหนึ่งคือเลข เบิ่งจังหนึ่งคือเลขเจ็ดเบิ่งจังหนึ่งคือจัง
แม่ใหญ่อยู่ผู้ย้อนนี่ล่ะ
เลขหกล่ะว่าแม่นเจ็ด
เพียนสองนี่
โอ้เมืองจังหนึ่งคือเลขศูนย์เมืองจังหนึ่งคือเลขหกโอ้แต่ว่าเห็นสามตัวหนึ่งหกหกติแม่
นั่นแล้วโอ้ย
อันอันหนึ่งอ่ะมันหนึ่งหกหก
โอ้อืมเออได้ได้ยินได้ยินเพิ่นว่าแม่ว่าเมื่อคืนนี่เด้อ่าเมื่อวานยังมาแรงเพิ่นเห็นเลข
แต่ว่าเพิ่นจักสิเข้าพรรษาเนาะ
เออ เออ
เพิ่นมาพักมานั่น
ก็เลยมาถามแม่ว่าหมู่ว่านนี่มันมันบ่คักเนาะแม่เนาะ
มาแพร่มาพักซื่อๆนะหาเที่ยเพิ่นอยู่นำก็ดีนะแต่ว่าผู้เณรนั่นบวชอยู่นี่ละสององค์เณรก็สิอยู่
มันคำโพด อืม แต่ว่าตัวแม่เห็นสองตัวตัวใดก่อน
สองตัว
เออ
ว่ามันเจ็ดหกนั่นล่ะ
เจ็ดหก
แต่ว่าเลขเจ็ดนั่นเบิ่งจังหนึ่งคือเลขสองไหม
โอ้
ไปเห็นมานั่นล่ะ
เลขเจ็ดนี่เมืองจังหนึ่งคือเลขสองคล้ายๆว่าเจ็ดหกสองหกท่านบอก
เออมันมันมาสัตว์
โอ้ ครับผม
อยู่นี่แต่ว่าบ่เห็นหยัง
แต่ว่าสามตัวนึก
บ่อันนี้เพิ่นมาเซ็ต
มันอยู่คนละหมองอันอันหนึ่งหกหก
อยู่ก็แล้วโอ้
มาเพิ่นมาล้อมนี่
ครับผม เป็นเป็นหนึ่งหกหกบ่ติ
มาล้อม
อืม
มาล้อมบัดเพิ่นเลยเซ็ตปิดให้มันเกลี้ยงแม่นบ่
ได้เขียนไว้บ่ล่ะแม่
บ่ได้เขียนเราไปกับบ่นักกระดับเลขปานใด
ต้นโพ
<laughs> เออ
ต้นโพบาดคนเอาถอดถอดมือออกเอาผ้าออกมันเลยเหลืองเอาอาจารย์คือเป็นเหลืองๆบ่เสีย
เออ อืม ครับ เออ
ขี้คร้านเฮ็ดซื่อๆล่ะ
โอ้อืมเอาสายใหม่ล่ะคุณแม่อีพี่ครับผม
โทรศัพท์กันนั่นสัญญาณแบบพี่น้องเอฟ
<laughs> เออ
ซี
เออ
เออเพิ่นก็ให้มาทำเนาะ
หมู่บ้านนี่เพิ่นเห็นตัวใดล่ะ
เออ เพิ่นเห็นหนึ่งหกหก
โอ้
เลขสองเลขเจ็ดกับเลขสองคล้ายๆกันก็เกิดที่เป็น
อ่า
สองหก
เอาเดี๋ยวว่าจังมาแยกไว้เนาะ
กับเจ็ดหก เขียนไว้
เป็นได้จักมือแล้วย่างได้สี่มื้อห้ามื้อนี่ล่ะ
เออ
เออเพิ่นจับเอา
อ่าคนลังไหลเข้ามาครับพี่ทีครับบอหน่อยอ่าเพิ่นเอาน้ำเซ็ตให้เบิ้งนะครับเด้อเป็นสีทองอีหลีครับพี่ทีครับผมอ่าน้ำเซ็ตให้เบิ้งก็เป็นสีทองอีหลีนะครับเนาะโอ้มีผู้รูปให้พร้อมตัวนี้โอ้มีผู้รูปให้พร้อมบ้านนี้ผู้ดักกำลังรูปเป็นสีทองอยู่ครับพี่ทีครับผมอืมอืม
ยังไงสบาย
อืม เอาเอารูปลารูป
เอาลากลาลูก
เออรูปรูปเราเห็นตัวไหนลูกลาโอ้สีแดงสีทองขึ้นดีดีอ่ะ
ข้างในอยู่นี่
อืม
รูปเราเป็นสีทองเนาะ
อืม
เออนั่นแหละ
เอาครับ เอฟ ซี ครับเบิ้งเอาเด้อครับเด้อ
อืม
อ่าโชคใครโชคมันครับ เอฟ ซี ครับผม อ่า
เออเป็นสีทอง
ฮะน่ะรูปเราเป็นสีทองเลยครับสีแดงสีทองเลย เอาแมนอีดีอ่ะครับ เอฟ ซี ครับผมบ่แมน อืมงามอีดีอ่ะ
แต่ว่าต้นเป็นสีเหลืองๆเด้
อ่าแต่บ่ในรูปนี่เป็นสีขาวๆอกโลกเนาะ พอรูปแล้วนี่เป็นสีทองเลยครับ เอฟ ซี ครับผมนี่แหละสิ่งที่แปลก อืม ครับ คือว่าต้น
ลูกไปได้
ต้นโพธิ์ต้นนี้หูจักประวัติมาจากไสบ่ครับ
จัก
ต้องให้คุณแม่มาเล่าให้ฟังเนาะแต่คุณแม่ใส่ละหึ โอ้ อืมอ่าความเป็นมาคือต้นโพต้นนี้ได้มาจากประเทศอินเดียนะครับ
ก็จัง
เฮ้ย
อืม เป็นมาจากอินเดีย
อืม ครับผมอืม ก็เลยมีที่ไปที่มาเอาครับอยู่ที่ครับผมเพิ่นรูปให้แล้วนะครับเด้อที่ครับ
โอ้เหลืองงามดีเนาะ
อืม
อืมเหลืองงามดีเลย
อืม เออ แห่งรูปไปเท่าไรแห่งสีทองไปเรื่อยคือวัน
อืม ลูกขึ้นสูงๆให้ได้เป็นหยัง <laughs> ก็ยังเหลืองงามแท้
เออ
เออ
เจ้าเจ้าสูงลูกขึ้นไปสูงสูงเพิ่นแน่เอ
เออลูกแม่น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 เออเออเออ
อืม
อ
เออ ลูกนั่น
อ๋อ
นั่น
เออ
มันมันก็เป็นต้นบ่บ่อีหลีเด้เป็นต้นสีเหลือง
นั่นนั่นมานะลูกเจ้าเห็นบ่เลขมานะลูกเจ้าเห็นบ่ นั่นนั่นว่าตัวบางไงว่าไปแต่พ้องแล้วลูก
นั่นเนาะ
นั่น
โอ้ เลขยังขนาด
เจ้าว่างามบ่
เออเลขยังเหรอ
นั่น
อืม
เพราะว่าสามสามห้าบ่
เออเออคล้ายๆแม่
แม่นบ่เจ้าว่า
จังว่าข่อยก็ว่าอยู่
แม่นบ่
ข่อยก็บ่ทันเห็นคักไหม
ลูกขึ้นสูง
เห็นไหมทั้งนี้เห็นเลขอยู่ทั้งนี้
นั่นข่อยว่ามันสามสามห้าแล้วหั่น
อืม
ๆตามหาอยู่บ่ว่า
นั่นนั่นนั่น
โอ้แดงยังครึ่งดู
นั่น
อุ้ย เอฟ ซี ครับผมแดงครึ่งดูครับ
หาอยู่
แดงครึ่งนู่นไหมเลขไหม
ข่อยของข่อย
ลูกแม่ผู้สูงลูกเป็นผู้สูงกันดี
อันอยู่ซื้อใบโพธิ์นี่แดงครึ่งอยู่นี่ อืม
ของข่อย
อืมอยู่ซื้อใบโพธิ์นะครับด้วย เอฟ ซี ครับผมนี่ อืมใบโพธิ์งาโพธิ์งาเดียวเนี่ย สีแดงจึงครึ่งอยู่ครับ เอฟ ซี ครับผมเอาแคปหน้าจอไปเบิ้งครับ
ผู้สูงลูกเป็นผู้สูงนะแค่ยังเหลืองงามแท้ ลูกลูกผู้งามทั้งในก็สิก็สิเหลืองเนาะ
เออ
เออ แม่
โอ
ลูกเนี่ย้ มันก็เหลืองงามอีหลีล่ะ
อืม
บ่นั่นงานทางในอีกเนาะ ลูกงานทางในบ่ผลงานงานทางในก็ไปตัวก็เหลืองงาม
เอาครับกับเพิ่นกำลังลูบให้เบิ้งนะครับเด้อ
นั่น
อ่าเป็นสีทองจริงๆนะครับ เอฟ ซี ครับผมอืม
เหลืองงามอีหลีเด้เนาะ
อืม อืม อ่า
เหลืองงาม
อืมแต่ว่าตัวเลขแดงถึงจะเบิ่งบ่ออกเป็นตัวใดบุนี่ตัวเลขแดงถึงอยู่เบิ่งบ่ออกเป็นตัวใดบุนี่วะอืม
ลูกไปได้งามไหม นี่แม่ตัวดำๆเลยเดียวเลยแม่นป่ะ
อยู่อยู่ซื้อใบโพธิ์เลยครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมเนี่ยใบโพธิ์ใบนี้ครับ เอฟ ซี ครับผมเออแห้งรูปแห้งแดงงามครับ เอฟ ซี ครับผม
เออเออแล้วก็หาหาสัตว์หาสัตว์หาสัตว์
อืม อืมอืม
แต่ว่ามันเป็นเลขหาเลขหาแต่อยู่แต่เบิ่งออกเลขเดียว
เฮ้อเห็นเป็นเลขหยังเกาะ
เลขหา
เลขห้าบ่อืมทางไหนเลขห้า
หาหายังไงอันหาสัตว์ที่แต่ว่ากับตัวข้างหน้าเนาะยังไงสามหรือสองเนาะ
โอ้อืมห้าสามสองตีมันคือออกแล้วเหรอ
ออกอีกได้
ออกอีกได้เนาะอืมอืมเอาครับ เอฟ ซี ครับผมเบื้องต้นนะครับเด้ออ่าเพิ่นเห็นนำกันคือ
สามหา
อ่าอ่าสองหาสามหาเห็นตัวเดียวเด้อครับ เอฟ ซี ครับผมอืมครับผมอืม
สี่สิบปีแล้วพี่น้องไปเบิ่งไปเบิ่งครับ
เอออืม อืมที่ไปที่มาของต้นโพนะครับ เอฟ ซี ครับผมอ่ามาตั้งแต่ประเทศอินเดียครับอืมนะก็แล้วมาปลูกไว้แต่น้อยๆจนใหญ่จนป่านนี้ค่อยมีคนหูมาหูจักว่าต้นโพเป็นสีทองครับพี่ผมอืม
ตะกี้บ่เคยเกิดว่าซั่น
นะครับเนาะ ตะตะกี้บ่เคยสนใจ
บ่เคยเป็น
ปลูกไว้แล้วก็ทิมเลยบ่สนใจ
ตะกี้ ตะกี้บ่เคยเป็นแล้วนี่
เออบ่เคยเป็นแนวนี้
อืมก็เป็นต้นโพธิ์ธรรมดา
ต้นโพธรรมดาเฮานี่แหละเอาครับเอฟ
อ๋อ
ซี ครับผมอันนี้คือตัวเลขแนวทางที่
ทางวัด
อ่าคนทางวัดเพิ่นเห็นเลยว่าคนต่างๆเห็นครับอยู่นี่ครับผม
เพิ่นทำพิธีบ่
อืมครับเล็กน้อยเห็นว่าหันหนึ่งสองอ่าส่วนตัวของพ่อไว้เห็นเจ็ดหนึ่งครับเห็นบ่คือกันเนี่ยมานำกันได้หลายคนก็ได้อืม
บ่อยากได้หลายตัวแอก
นะ
แต่ก็บ่เคยเป็นนั่นนี่
อ่าเบื้องต้นนะครับเด้อตัวเลขแนวทางได้บ่คือกันครับ เอฟ ซี ครับผม
อืม
อืมเพราะว่าอ่าเมื่อวานเนี่ยบ่ได้ลงตัวเลขให้เนาะครับเนาะคุณแม่เพิ่นก็เว้าจากคุณแม่ที่อยู่ประจำวัดนี่คือหนึ่งหกหกครับ
อ่า
อ่าแล้วก็เพิ่นมาเบิ่งเพิ่นว่าเห็นเจ็ดหกนี่คล้ายๆกับสองหกอืมครับผมคล้ายๆกับสองหกนะครับเนาะอ่าส่วนตัวที่แอดมินเห็นก็เจ็ดหนึ่งครับ เอฟ ซี ครับผมเด็กเห็นเมื่อกี้เด็กเห็นเด็กน้อยบอกว่าเห็นหนึ่งสองตัวเดียวว่าซั่นอืมอ่าโชคมานำด้วยเป็นเศรษฐีครับผม